นี่ก็มาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ย ตำพริกกระเทียมก่อน ปึ๊บ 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 กระเทียมให้ละเอียดเข้ากัน เรียบร้อย เมนูวันนี้ก็เป็นหัวหมูลวกนะพี่น้อง จะราดน้ำจิ้ม หูหมูลวกราดพริก ตำพริกเสร็จแล้ว ตำพริกกระเทียมเสร็จแล้ว ราดไปเลย ราดไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ นะ เผ็ดจักหน่อย ผมมักกินรสจัดนะ ราดไปเลย ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ โอ้ สีสัน ฉาดมากเลย นี่ใส่ไปผงนัว น้ำปลา แล้วก็บีบบักนาวใส่พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันบัดนี้เนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน กับข้าวก็ดี กับแกล้มก็ได้นะ ราด เอา นี่ละบัดนี้เราก็ลองชิมเบิ่ง จางหน่อยเนาะ น้ำปลาหน่อยเนาะ วันนี้ข้าวเช้าส่ำนี้แหละ ง่ายๆ ส่ำนี้แหละ บ่มีหยังหลาย พี่น้องมักจั่งใดก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อ จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ